รถ Mazda 2 ที่จะทำให้ไลฟ์นี้ต้องสั่นสะเทือน และลุกเป็นไฟ รถสวยราคาดีประวัติดีที่สุดนะคะ ราคา 300,000 กลางๆเท่านั้นค่ะ Mazda 2 Skyactiv 1.3 High Connect ปี 2018.19 คันนี้ค่ะ ไฟหน้านะคะ โปรเจคเตอร์พร้อม Daytime Running Light เปิดปิดไฟหน้าแบบออโต้ด้วยนะคะ ขอบ 15 ค่ะ ที่มาพร้อมยางหน้าปี 2021 ด้วย สีเงินอลูมิเนียมเมทัลลิกค่ะคุณผู้ชม ด้านท้ายค่ะจะเห็นไฟท้ายสวยๆ เป็นแบบ LED นะคะ แล้วก็โลโก้ Mazda 2 พร้อมเซ็นเซอร์ด้านท้ายถึง 4 จุดด้วยกัน ที่มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินนะคะ 1.3 ลิตร และเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดด้วยนะคะ พับได้แบบ 60-40 แบบนี้เลยนะคะ ภายในคันนี้เป็นโทนสีดำเจ้าของเดิม เขาไปทำเบาะมาเป็นเบาะหนังที่เดินตัดด้วยด้ายสีแดง แล้วเบาะอยู่ในทรงที่สวยทั้ง 4 ที่นั่งเลย ไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะ กับเลขไมล์ 72,000 โล จอ Heads Up Display นะคะ จอกลางเป็นจอสัมผัสขนาด 7 นิ้วนะคะ ควบคุมง่ายๆด้วย controller โครงสร้างตัวถังไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมนะคะ และไม่กรอไมล์นะคะ อันนี้เป็น book service จากเจ้าของนะคะ เช็คระยะศูนย์ไม่เคยขาดเลย มีตาประทับจากศูนย์มาสด้าด้วยครบทุกระยะนะคะ ราคา 369,000 บาทค่ะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ